เราไม่รู้จักกันทำไมคุณดีกับฉันจังเลยอะ
การได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยมันเหมือนการเสริมดวงให้กับตัวผมเองด้วย
ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ
พ่อมีความลับอะไรหรือเปล่าคะ
เอาไว้คุยกันวันอื่นนะหมิวพ่อต้องรีบไปแล้ว
สงสัยพ่อคุณคงไม่ค่อยชอบที่หน้าผมอะ
ยังไงพ่อก็ต้องรับคุณเป็นลูกเขยค่ะ พ่อมีเมียน้อยเหรอคะนี่แกรู้จักพ่อฉันด้วยเหรอ
ผู้หญิงคนนี้แย่งพ่อไปจากหนู
ให้ฉันเหรอคะ
เปิดดูสิครับ
สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
พ่อ
จะบ้า พาลูกมาทำไมเนี่ย รีบกลับไปซะ
ฉันขอเงินคุณซื้อข้าวให้ลูกกิน คุณบอกว่าไม่มี แต่กลับพาผู้หญิงหน้าด้านคนนี้มากินข้าว แถมยังซื้อของให้มันอีกอ่ะ คุณยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าอ่ะ
นัดคะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยมีใครว่าหมิวขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ
ผมจัดการให้เองครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะนัทหมิวเองที่ผิดเพราะหมิวรักคุณ งั้นหมิวเป็นฝ่ายไปดีกว่าค่ะ
คุณไม่ต้องไปนะหมิว คนที่จะต้องไปเนี่ยคือฟางต่างหาก
แต่จริต รู้ว่าเขามีลูกมีเมียอยู่แล้วยังจะเอาอีกเหรอ
อย่ามาพูดแบบนี้ข้างนอกนะผมอายคนอื่นเขา
คุณอายเป็นด้วยเหรอ ได้ ถ้าคุณอยากให้ฉันไปอ่ะ ก็เอาเงินค่าข้าวของลูกมา แล้วคุณจะไปที่ไหนกับใครก็เชิญ
ได้เงินแล้วก็กลับไปซะ แล้วก็เก็บข้าวของไปจากบ้านผมด้วย ผมกลับบ้านไป อย่าให้ผมเห็นหน้าคุณกับลูกอีก
ได้ ฉันไปแน่ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำ มันก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายของฉันเหมือนกัน
แม่ แม่ แม่เป็นอะไร แม่คะ แม่ ใครก็ได้ช่วยแม่หนูหน่อยค่ะ แม่ แม่คะ แม่ ใครก็ได้ช่วยแม่หนูด้วยค่ะ แม่คะ แม่
หนูแม่เป็นอะไรอะลูก
แม่หนูเป็นลมค่ะ
แม่ไม่เป็นอะไรลูก
นี่คุณไหวไหมแล้วบ้านคุณอยู่ไหนเนี่ยเอางี้เดี๋ยวผมโทรตามคนที่บ้านให้มารับคุณดีไหม
ฉันไม่มีบ้านแล้วอะค่ะ
พ่อหนูมีผู้หญิงคนอื่นค่ะ เขาไล่หนูกับแม่ออกจากบ้าน
เวรกรรม
ฉันไม่ได้เสียใจที่เขาทิ้งฉันไปนะคะ แต่ฉันแค่เสียดายเวลาที่ผ่านมามากกว่าค่ะ
คุณใจเย็นก่อนนะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยมันมีทางออกเสมอ นะและอีกอย่างเนี่ยคุณก็ยังมีลูกอยู่ เอางี้เดี๋ยวผมพาคุณไปส่งโรงพยาบาลก่อนนะ
ฉันไม่มีเงินหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยผมจะพาคุณเนี่ยไปหาบ้านเช่าอยู่ดีๆนะ
เราไม่รู้จักกันนะทำไมคุณดีกับฉันจังเลยอะ
คนเราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมีอะไรก็ช่วยกันได้ช่วยกันไปและอีกอย่างเนี่ยผมก็อายุมากแล้วการได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยมันเหมือนการเสริมดวงให้กับตัวผมเองด้วย
ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรนะ หนูต้องดูแลแม่ให้ดีเป็นกำลังใจให้แม่รู้ไหมคะ เก่งมากลูก
พ่อคะ พ่อว่างแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราไปกินข้าวด้วยกันนะคะ พ่อจะได้คุยกับนัทด้วยค่ะ พ่อจะได้รู้ว่านัทเนี่ยเขาเหมาะสมกับตำแหน่งผู้อำนวยการขนาดไหน
เอาไว้วันอื่นก็แล้วกันนะลูกวันนี้พ่อไม่ว่าง
ไม่ว่างอีกแล้วเหรอคะ ทำไมช่วงนี้หนูตามตัวพ่อไม่ค่อยได้เลยอะคะ พ่อมีความลับอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าพ่ออยากหลบหน้าหนู
เอาไว้คุยกันวันอื่นนะหมิวพ่อต้องรีบไปแล้ว
สงสัยพ่อคุณคงไม่ค่อยชอบที่หน้าผมอะ
ยังไงพ่อก็ต้องรับคุณเป็นลูกเขยค่ะ แต่ตอนนี้ตามพ่อไปก่อนดีกว่าค่ะ ฉันอยากรู้ว่าพ่อไปไหน
<laughs> นี่ ต้องมน เดี๋ยวหนูสั่งอะไรทานได้เต็มที่เลยนะลูกวันนี้ลุงเลี้ยงเองนะ
ลุงป้อมใจดีที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณคุณป้อมมากๆเลยนะคะ ฉันไม่รู้ว่าจะตอบแทนบุญคุณนี้ยังไงเลยอะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกรักษาตัวเองให้หายดีซะก่อน แล้วถ้าเกิดว่าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยไปทำงานที่บริษัทฉันได้เลย
นี่พ่อมีเมียน้อยเหรอคะ นี่แกรู้จักพ่อฉันด้วยเหรอ
หมิว นี่แกรู้จักฟางด้วยเหรอ
ผู้หญิงคนนี้เป็นลูกคุณป้อมเหรอคะ
ใช่ครับ
ผู้หญิงคนนี้แย่งพ่อไปจากหนู
ขอบคุณมากเลยนะ ที่อุตส่าห์เอาข้าวกลางวันมาให้ผม
อืม
นัดคะ คือหมิวต้องไปธุระข้างนอกอะค่ะ ช่วยไปขับรถให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปกินอาหารญี่ปุ่นกันก่อน แล้วก็ค่อยออกไปทำธุระกันต่อดีไหมคะ
ดีครับ แต่ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ได้ค่ะ รอนะคะ เธอเป็นใครอะไม่ยุ่งอะไรกับนัด
ฉันเป็นเมียนัดค่ะ เอาข้าวกลางวันมาให้เขา นี่คุณทำอะไรอ่ะ
อาหารบ้านๆแบบเนี้ย นัดเขาไม่ชอบหรอก เขาต้องกินแต่อาหารไฮโซ คนรักของนัดเนี่ยเขาก็ควรจะเป็นคนที่ระดับเดียวกันกับเขา ไม่ใช่ผู้หญิงบ้านๆอย่างเธอ เลิกกับนัดซะ
ทำไมฉันต้องเลิกคะ นัดเขาเป็นพ่อของลูกฉัน
ถ้านัดคบกับฉัน เขาก็จะเจริญในหน้าที่การงาน และอีกหน่อย เขาก็จะมาเป็นเจ้าของบริษัทต่อจากพ่อของฉัน ซึ่งต่างกับเธอที่เป็นแค่ผู้หญิงบ้านๆเฉยๆ เธอจะมีอะไรช่วยนัดได้เหรอ และลองคิดดูสิ ว่าระหว่างฉันกับเธอ นัดเขาจะเลือกใคร
นัดเขารักฉันกับลูกมาก เขาไม่มีวันทิ้งฉันแน่นอน
อีกไม่นานหรอก คอยดูเถอะ เธอกับลูกเนี่ย ได้โดนทิ้งแน่
เขารู้ว่าฉันกับนัดเป็นผัวเมียกัน แล้วก็มีลูกด้วยกันแล้ว แต่เขาก็ยังแย่งนัดไปจากฉัน
นี่มันเรื่องจริงเหรอหมิว
คุณพ่อ นัดเขารักหนูค่ะไม่ได้รักมันซะหน่อย
ไม่จริง พ่อรักแม่ แต่พ่อเปลี่ยนไปเพราะคุณ
พ่อไม่คิดเลยนะ ว่าลูกสาวของพ่อที่พ่อเลี้ยงดูมาอย่างดีเนี่ยจะได้สิ้นคิดขนาดเนี้ย คงเป็นเพราะว่าแกอยู่สุขสบายมากเกินไปใช่ไหมแกถึงมีเวลาได้ไปทำตัวเหลวไหลแบบเนี้ยฮะ ต่อไปนี้เนี่ยนะ ฉันจะตัดความช่วยเหลือแกทุกอย่าง ถ้าหากว่าแกอยากจะได้เงินใช้เนี่ย แกจะต้องหางานทำเอง จะได้ไม่มีเวลาไปทำตัวเหลวไหลแบบนี้อีก
คุณพ่อ ทำไมคุณพ่อเข้าข้างมันอ่ะหนูเป็นลูกสาวคุณพ่อนะคะ พ่อใจร้าย
พ่อใจร้ายได้มากกว่านี้อีกนะหมิว ต่อไปนี้เนี่ยนะ แกจะต้องเลิกคบกับผู้ชายคนนี้ซะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย พ่อจะไล่แกออกจากบ้าน และพ่อจะไม่ให้แกทำงานอีกต่อไป ส่วนคุณนะนัท ไปเขียนใบลาออกที่บริษัทได้เลย ต่อให้คุณทำงานดีหรือหน้าตาดีแบบนี้เนี่ย แต่คุณทำนิสัยเลวทิ้งลูกเมียและครอบครัวเนี่ยผมไม่เอาคุณไว้หรอก
ผมผิดไปแล้วครับ ผมจะเลิกกับลูกสาวของคุณ แล้วกลับไปหาเมีย หาลูกของผม ต้องมน ช่วยพูดให้พ่อหน่อยสิลูก
พ่อไม่ต้องกลับมาก็ได้ค่ะ หนูมีแม่คนเดียวก็ได้
นี่ไงนัท ผลของการที่คุณไม่ได้ดูแลครอบครัวเนี่ย คุณทำให้สองคนนี้ได้รู้ว่าการที่ไม่มีคุณเนี่ยพวกเขาก็อยู่ได้ ฟัง ผมขอส่งเสียต้องมนให้เรียนหนังสือจนจบนะ และส่วนคุณเนี่ยไปทำงานที่บริษัทผม คุณไม่ต้องปฏิเสธเลย ถือเสียว่าเป็นการไถ่โทษที่ลูกสาวของผมเนี่ยได้ทำกับคุณไว้ ส่วนแกสองคนเนี่ย ไปได้แล้วไป ไปสิ
คุณป้อมคะ ฉันต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะ ผู้ชายที่ทิ้งลูกทิ้งเมียไม่มีค่าพอให้เสียใจ จงเข้มแข็งและก้าวต่อไปข้างหน้า เพราะผู้ชายแบบนี้ไม่คู่ควรแม้แต่จะอยู่ในความทรงจำ เราไม่รู้จักกันนะทำไมคุณดีกับฉันจังเลยอ่ะ
คนเรามันเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะ ลืมบทเลย
โอเคครับเข้าพี่ป้อมนะ
ได้เงินแล้วเนี่ยกลับไปซะ แล้วก็พาลูกออก ได้เงินแล้ว
ก็เก็บข้าวของออกจากบ้านใช่ไหมลวงตังใหม่
เนี่ยอย่างเงี้ย
ป้อมมองพ่อไว้
ทำไมฉันต้องเลิกคะ นัดเขาเป็นพ่อของลูกฉัน
หนูพูดว่าอะไรต่อ โอเค ใช่
นี่ผู้หญิงคนนี้เป็นลูกสาวลุงป้อม ลุงป้อม
โอเค
ติดน้องติดน้อง
4 3 2
ใช่ครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิงคนนี้แย่งแม่แย่งพ่อไปจากหนู
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่